ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ขอเสียงตบมือต้อนรับหน่อยครับผม
ถ้อยคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอเสียงตบมือต้อนรับอีกสักหนึ่งครั้งครับผม
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจ กัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ดูดีๆแล้วใครงามนะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
โอ้โหอยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้
ขอเพียงเธอรอ
อยู่ฝั่งนี้ไม่มีคน
อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น สวัสดีเพื่อนๆตำรวจพี่น้องตำรวจทุกท่านนะครับผม
อ่ะครับขังก็ขังแต่มันนะ
หลายท่านคงจะรู้จักผมนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งเกษียณไปเหมือนกัน
เมื่อไหร่
เมื่อเช้า
เมื่อเช้า
ผมทำพิธีไปเมื่อเช้า
ตกลงคุณยศอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมประกาศให้ฟัง
โอเค
คุณโดนเด้งแน่นอน ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวมากนะครับวันนี้สำหรับพี่น้องตำรวจทุกท่านขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับผมวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ นั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพวันนี้เลยนะครับ
โอ้โหมาไกลด้วยนั่งเครื่องมานะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะครับผมก็ตอนแรกนะครับพอดีเกษียณซะก่อนก็จะแต่งตั้งใครสักคนเป็นตำรวจนะครับผม
คนคนนั้นคือใครอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะ
อยู่ในข่าวไปหาเอาเองอันนี้อันนี้ใช้สิทธิ์พาดพิงไม่ได้เดี๋ยวเด้ง
เกษียณแล้วเขาไล่ออก
ก็ ก็คุณก็น่าจะรู้จักผมนะครับจริงๆเมื่อกี้คุณบอกผมเป็นผู้กองไม่ใช่
รู้จักครับ อ๋อ
นะครับระดับผมนี่
ผู้กองอยู่หน้าเวทีนะครับผม
โอ้ย รู้จากลักษณะการแต่งตัวแล้ว จ่าก็ไม่ใช่ ดาบก็ไม่ใช่ นายร้อยก็ไม่ใช่
แล้วตกลง
ผมผมจบโรงเรียนเตรียมทหารนะครับแล้วก็จบโรงเรียนนายร้อยจบรรุ่นที่
จะถาม
สามสิบเอ็ด
โอ้โห
นะฮะจบมาพร้อมๆกันกับนี่
ไปไหน
คนนี้ครับผมพันตุเอกคมศักดิ์นะฮะจบพร้อมๆกัน
โอ้โห โอ้โหให้มาเล่นกองสูงเลย
แต่วันนี้ผมเรียนสองชั้น นะฮะแล้วก็เลยเขาเรียนเตรียมทหารก็เรียนสี่ปี
ครับ โอ้ได้ช้ำช้ำนานนะ
ผม ผมผมเรียนหก
เขาอะ
ความรู้มันไม่แน่นพอเลยเรียนเพิ่มสองปี
โอ้โห
ก็เลยมาช้ากว่าวันนี้ก็ยินดีนะครับเพื่อนๆตำรวจนะฮะเกษียณอายุพี่พี่ตุ่นแล้วผมจะติดคุกไหมเนี่ย
ไม่ ฝากขังแต่วันนะผมไม่เกี่ยว
มีอะไร อย่าถ่ายนะอย่าเอาไปลงนะ
โอ้โห
ผมไม่ติดติดคุกอะไรกันเนี่ย
เมื่อก่อนก็ถูกเด้งไปแล้วมึงไง
พี่ตุ่นเขาเตรียมตังประกันไว้ด้วย ก็ดีใจอุตส่าห์ไปหาชุดมาให้ผมใส่เนี่ยไม่ถามสักคำไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำเลย
โอ้โห ตกลงนี่ติดไม่ได้ยังไงเนี่ย
ชุดมันคับ
โอ้
เสื้อมันเล็กนี่ก็ดีใจนะครับซึ่งญาติพี่น้องเองคุณน้องน้องชายผมไปดูพี่น้องกันก็เป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นเป็นสารวัตรอยู่ที่
โอ้
เอ่อจังหวัดประจวบ
ประจบ
นะครับอยู่ที่ปรานบุรีนะครับเป็นสารวัตรอยู่ที่นั่นแล้วก็อีกคนอยู่ ภาคเจ็ดนครปฐมนะครับเป็น
เยอะนะ
ผู้กองผู้กอง
ผู้กอง
ครับผมก็
กองหน้าเวทีไง
อ้าวสวัสดีครับหมวด
โอ้ไม่ใช่
อ๋ออันนี้อันนี้พ่อคุณพ่อเป็นตำรวจป่ะครับ ไม่เป็นเหรอโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับผม
เป็นหมอ
เป็นคน
เออ ถูกต้องเป็นคน
เป็นต่อไป ดีใจมากนะครับผมดีใจเดี๋ยวนี้ดีใจจริงๆเมื่อกี้ผ่านไปกับผลงานเพลงจากก๊อตจักรพันธ์ อันนี้เป็นเงาเสียงนะครับ
เงาเสียง
มีอีกคนหนึ่ง
เงาเสียงก็เจ็บพัน
มีอีกคนหนึ่งที่อยากจะร้องให้ฟัง เป็นงานเพลงนี้เลย เป็นวิธีเด็ดอยู่เพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
อีกสักครู่หนึ่งจะประกาศให้ฟัง
โอเค
แต่ฟังเพลงนี้ก่อนแต่งชุดนี้นะเหมือนเลย
บางคนขับบางคนขับแท็กซี่ไหม
เหมือนจริงๆฮะเหมือน นี่ถ้าเป็นเสื้อสีฟ้านี่ขับแท็กซี่เลย
โอ้โห
วันนี้ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับอาจจะชุดอาจจะสีเหมือนแต่เครื่องแบบไม่ได้ใส่นะ
ครับ
พวกเครื่องหมายต่างๆผมไม่ได้ใส่มานะครับจริงๆ
แต่หมวกมันก็โดนแล้วไอ้เนี่ย
ก็ ไม่ไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้ามีอะไรก็จับพี่ตุ่นเลยอย่าจับผม พี่ตุ่นเป็นคนจัดการทั้งหมดนะครับเป็นคนต้นเรื่อง คนหาชุดให้ให้ผมแต่งแบบนี้ ให้ร้องเพลงนี้ ถ้าถ้าถ้าติดก็ติดแทนผมด้วย
แล้ว มึงไม่รู้เหรอ
นะ
พี่ตู่จะจับมึงนะขาขาเรื่องขึ้นเลื่อนยศอยู่
อ๋อ ขอบคุณครับผม ท่านให้ดาบผมขอบคุณครับ ฟังเพลงนี้เหมือนเลย
เหมือน
แต่งตัวอย่างนี้เหมือน
นี่อะไรเนี่ย
เหมือนฮะ
อะไร
อาวุธอาวุธ
อาวุธอาวุธจำกาย
อาวุธ ปกติเขาจะพกปืนกันพอดีพี่ตุ่นไม่ให้ขอยืมแล้วกลัวลั่น ไม่ใช่หรือไม่ใช่คนนี้วันนี้วิสุก็มีตำรวจตำรวจหญิงด้วยใช่ใช่ไหมครับใช่ตำรวจหญิงไหมฮะใช่
น่าจะนะ โอ้โห คนไหน
คนไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วผมชี้เอาตรง มีตำรวจหญิงด้วยนะครับ
ตรงนู้นไหม
เออน่าจะตรงนั้นแหละ อันนี้เออร้องเพลงดีกว่า
ลงไป
เขินยิ่งนานมีโอกาสติดคุกสูง
โอ้โห
แต่เพลงนี้เลย เดี๋ยวมีเพลงทีเด็ดให้ฟังได้ด้วยอีกหนึ่งเพลงวันนี้มีตลกมาโชว์มีหลายคนนะครับขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยงานเพลงจากคุณจอยไว้ทองคำ
เพลงอะไรครับ จะไปเดินทำไมเนี่ย สุดยอด มาดเข้มนะ เสร็จจากการนี้สมัครเลย
ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี
ขอเสียงตบมือหน่อยครับผม
่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรักส่งเธอหลัดหลัดเธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงินร้อยบาท ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา บัตรประชาชน บอกภูมิลำเนา ยังเป็นนางสาวแถมงามโสภา บ้านอยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกรามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
ว่าไง
ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋า มาคืนสมปอง สมปองเอ่ย
เอ้ย
ลืมกระเป๋า ที่เอามาคืน ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่า สวัสดีทักทายทุกท่านด้วยนะครับผม
สวัสดี
อาหารเรียบร้อยดีนะครับ อร่อยนะฮะ
เอาฝากดูงานด้วย
บ้านอยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา
พี่ครับฝากถ่ายรูปสักหนึ่งคนด้วย
มีจดหมายที่ชายบอกเลิกรามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
โอ้โหจะทำงานที่เลย
ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืนหนึ่งสองสามสี่จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเอาโทรศัพท์มาคืนสมก่อนแล้วจะลงมาทำไมล่ะเนี่ย
เออ
นึกว่าจะให้ถ่ายด้วยให้เราถ่ายรูปซะงั้น ขอบคุณมากสำหรับให้การเป็นตากล้องนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม
สมปองเลย
สบาย ทางนู้นสบายดีนะครับกับข้าวขาดเหลือบอกนะครับเดี๋ยวจะวิ่งไปซื้อกันปากซอย เธอลืมกระเป๋าไว้ในส้วมที
เฮ้ย
อะไรกันนี่มีฟอยดูดมา
ไอ้เหี้ยไอ้ฮะ
บ้าแล้ว
ว่าแล้ว มึงเล่นทิ้งแล้ว
น่าเกลียด มาดูฟอยดูดปงดูดมาอะไรยาเสพติด
เล่นอะไร ไม่เป็นไร
ยาเสพติดไม่ดีต่อสุขภาพขอบคุณโต๊ะด้านหน้าด้วยนะครับนึกว่าจะเรียกผมไปถ่ายรูปให้ผมถ่ายรูปให้ทั้งนั้น
ยายาเสพติดมันไม่ดีนะ
อ่าเข้าใจ ยืมก่อนเออ